เรามาทำน้ำปูนใสกันค่ะ ไว้ทำขนมไทยที่ต้องการให้คงรูปไม่เละค่ะ แล้วก็ใส่ผลไม้แช่อิ่มให้กรอบอร่อยค่ะ แล้วก็ยังเก็บไว้ล้างพวกผักผลไม้ เพื่อช่วยลดปริมาณของสารพิษตกค้างได้ประมาณ สามสิบสี่ถึงห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ อัตราส่วนมีดังนี้ค่ะ
น้ำหนึ่งลิตรค่ะ ต่อปูนหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
ท่านใดที่ต้องการทำปริมาณมากกว่านี้เราก็คูณหนึ่งคูณสองคูณสามตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ เราก็คนจนกว่าปูนจะละลายให้เข้ากับน้ำดีเลยค่ะ ปูนที่เราใช้เราจะใช้เป็นปูนแดงหรือปูนขาวก็ได้นะคะ ใช้ได้ทั้งสองอย่างเลยค่ะ เป็นปูนชนิดเดียวกันกับที่คนแก่เขาเอามาทานกับหมากพลูนะคะ บอกเผื่อสำหรับหลายๆคนที่ไม่รู้นะคะ
เมื่อคนจนปูนละลายดีแล้วเราก็ทิ้งไว้ให้ปูนตกตะกอนค่ะ หรือจะนำใส่ขวดน้ำแล้วปิดฝาให้สนิท เอาวางตั้งไว้ข้ามคืนก็ได้ค่ะ
น้ำปูนใสที่เราทิ้งไว้ข้ามคืนค่ะ เขาจะใสแบบนี้เลยค่ะ เราก็นำเฉพาะน้ำส่วนที่ใสที่อยู่ข้างบนนะคะ นำมาใช้ค่ะ ที่เขาเรียกว่าน้ำปูนใสค่ะ เราก็นำไปทำอาหารได้เลยนะคะ เอาส่วนเฉพาะข้างบนนะคะ ส่วนที่ตกตะกอนข้างล่างเราก็ทิ้งไปเลยค่ะ